はい、ではですね、えーと、お二人の、まあ、
สุโกยสุโกย
すごいすごい
少し
เอ้ยไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
はい、少しですね、えーとまあ、歌手、まあ、アーティストに関してね、お二人に質問していきたいと思います。
ชอบฟังเอ่อชอบฟังเพลงแนวแบบง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฟังแบบสบายหูอะไรอย่างเงี้ยครับ
うん。うんうん。
อย่างเช่นเพลงของเมื่อกี้พี่ดิวพี่ดิวน่าจะน่าจะรู้จักกันพี่ดิวเล่นเอฟ
พี่เดียวนะ うん
โฟร์ ครับใช่
まあ、あのいつもね聴いてる音楽のスタイルなんですけれども、まあ、聴きやすいようなあのすごくいい、さっきのあのソロで歌ってたのが、えっと、先輩のリュウさんの歌を歌わせていただきました。นะครับผมเจมีไนน์ล่ะครับผม
ครับเออผมชอบฟังเพลงที่มันเป็นแนว อาร์ แอนด์ บี funky หน่อยครับมี groove หน่อยใช่มีแบ้บชอบเป็น
โอ
feel ดนตรีสดมากกว่าอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยครับ
あの、あのジェミナイ君がなんですけれども、あのアールアンドビーですね、あとファンキーกันนะครับผมที่เป็นไอดอลหรือว่าแบบว่าเป็นศิลปินที่แบบว่าเป็นตัวอย่างที่ชอบมากๆครับ
อ่า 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 อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันชอบนนทนนท์มากครับพี่นนท์ใช่พี่นนท์แล้วก็เอ่อพี่เจฟซาเตอร์
อ๋อ พี่เจฟ
ใช่แล้วก็
皆さんご存知ですか？すごい。
พี่ <laughs> พี่ปั๊บโปเตโต้อะไรอย่างเงี้ยครับจะชอบครับชอบเอ่อคนที่
อ่า
entertain แบบคนดูเก่งแล้วก็มีแบบเสน่ห์บนเวที
อืม ครับผมまあ、あの皆さん、あと後でまあ検索していただければと思いますけど、タイではすごい有名なあのノンタノンさんとかですね、あの、まあ、あと、まあ、ポップ、あのパッポテトっていう、まあ、彼らに、えっと、ぜひあのうまくよあの歌うようにですね、頑張っていきたいなというふうに思ってます。フォーラครับผม
ครับอ่าศิลปินที่ชอบนะครับอ่าเจมีไนน์ครับ
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
好きなアーティストはジェミナイです。
มัมมี่ชินชาโย
หยอก หยอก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 
これは僕も死んじゃうよ。
เอาหยอกด้วย
เจ้าโยที่ชอบเหรอครับชอบพี่บิลกินพี่บิลกินก็ชอบครับ
ああ、ビルキン君ですね。
ใช่เขาเขาเก่งมากเลยครับเขาเป็นคนที่
うん、すごい上手で。
แสดงก็เก่ง
うん、
ร้องเพลงก็เก่ง
演技もうまくて、うん、
ใช่แล้วก็แล้วก็หล่อด้วยนี่
歌もうまいです。あと、かっこいいですね。
ใช่เก่งมากเก่งมากชื่นชมมาก
はい。โอเคแล้วพอเราพอจะรู้จักศิลปินหรือนักร้องแบบญี่ปุ่นบ้างไหมครับ มีบ้างไหม
อ่าญี่ปุ่น
รู้จักรู้จักพี่ฟูฟูจิอะครับ
ฟูจิคาเซใช่ไหมครับโอ้ 日本のアーティストの藤風さんはですね、わかります。
พี่ฟูจิคาเซ
<laughs> マスリครับマスリ
อ๋อมาสรี
อ่าマスリねタイではすごい人気ですよ。マスリってね、あのこの
ใช่ ดังมากเลยครับในประเทศไทยเขาดังมาก
タイではすごい流行ってますね。
ใช่ใช่
あの今後ですね、どんな歌มีแบบแนวเพลงที่ challenge ไหมครับผม
เอ่อโอเคโอเค <laughs> เออ
โอ้ なんと
ชอบก็อยากทำเป็นแนวแบบเอ่อแนวพี่นนท์เลยครับ
อ่า
<laughs> ใช่ก็จะเป็นแบบแนวมี groove หน่อยเป็นดนตรีแบบมี instrumental เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วได้โชว์เป็นแนวร้อง
อืม
อาร์ แอนด์ บี ใช่แต่นั่นจะเป็นแนวที่ผมถนัดอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแนวที่ผมยังยังไม่เคยลองอะนะผมอยากลองไปแนวแบบลูกทุ่งดู
อืม อืม
โอ้โฮ
おお、すごい。一番ね、あの歌っていきたいなというのが、ノンタノンさんというのようなスタイルですね。ちょっとグループ感があって、あの少しアールアンドビーというあの曲のようなスタイルですね。まあ、あの作っていきたい。
เสียงนุ่มขนาดนี้
ข้างนอกเลยอะนะครับแบบนอกประเทศก็ชอบบรูโนมาสมาก
うん、海外のアーティストだと、あのブルーノ・マースというアーティストね、すごい好きです。
อันนี้ตั้งแต่เด็กเลยชอบชอบมากชอบมาก
子供の時から好きです。子供、今も子供ですけどね。 <laughs> ตอนนี้เราก็ยังเด็กอยู่นะลูก
โตแล้วสิบเก้าโตแล้ว
นี่もう大人だよ。もうじゅうきゅうさい、じゅうきゅうさいですよ。すごい自慢ですね。
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่โตแล้วโตแล้วอ่ะพี่โฟนล่ะครับ
ครับผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแล้วฟังความหมายของมันครับ
อืม
ใช่ผมชอบเพลงที่มันโรแมนติกหน่อยอะไรเงี้ยฟังแล้วแบบฟังแล้วเขินฟังแล้วยิ้มตามอะไรเงี้ยฟังแล้วคิดคิดถึงเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ยครับใช่ประมาณนั้นครับ
まあ、あの僕ですね、あのアーティストというよりもですね、あの歌の内容の方がすごいこだわりがあって、あのすごく可愛い系の歌の内容を。